ทักทายสวัสดีกันวันทำงานนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ benz เทเลอร์ นะคะ วันนี้เบนก็เดินทางมาทำงานอีกเช่นเดิมนะคะกำลังเอางานไปลงนะคะทุกคน วันนี้ก็ออกในช่วงเช้านะคะ รถก็จะเยอะๆค่ะทุกคน นะคะ ที่จับกล้องนะคะสำหรับโทรศัพท์ของเบนนะคะ มันก็จะสั่นหน่อยนะคะ ทุกคนภาพก็จะดู ไหวๆหน่อยนะ เพราะว่า เวลาเราขับรถเร็วๆนะคะ รถมันก็มีการโคลงเคลงสักนิดสักหน่อยนะคะ วันนี้ก็เช่นเดิมค่ะ เดินทางไปไม่ไกลไม่ไกลนะคะ ก็จะเข้าไปลงงานวันนี้ก็น่าจะใช้เวลาหลายชั่วโมงอยู่เหมือนกันนะคะ กว่าจะได้ลงกว่าจะได้เข้าไปหน้างานเนาะ ก็ วันนี้ก็เดินทางก็รถเยอะนะคะ ในช่วงเช้าแถวๆนี้รถเยอะมากๆนะคะ เดินทางกันสัญจรกันเยอะแยะเลยนะคะ ก็ลุยงานกันอีกเช่นเดิมนะคะ ทุกคน ลุยงานกันอีกเช่นเดิม ทำงานสายบรรทุกนะคะ ก็ต้องขับรถระมัดระวังกันนะคะ ในช่วงจังหวะที่เบ้นถ่ายเนาะก็ มีมุมหน้ามุมหลังให้ทุกคนได้รับชมกันนะ ขับแต่ละครั้งก็จะขับไม่ค่อยเร็วนะคะ ทุกคน ก็คันไหนที่ว่าขับเร็วก็เปิดโอกาสให้เขาแซงไปนะคะ เพราะว่าเบนก็ไม่ได้เร่งไม่ได้รีบอะไรมากมายนะคะ ก็เดี๋ยวไปรอเข้าไปที่หน้างานอีกทีนึงนะคะ ก็จะไปตามเวลาประมาณนี้นะคะ ทำงานก็ทำงานแต่เช้านะคะ ทุกวันก็คือตื่นแต่เช้ามากๆนะคะ ลุยงานกันแต่เช้าทุกวันเลยนะคะ ก็ไม่มีวันหยุดนะ ช่วงนี้เบนจะไม่มีวันหยุดเลย ก็คือทำงานยาวเลย วันนักขัตฤกษ์หรือว่าวันอาทิตย์ก็คือทำงานยาวยาวๆเลยนะคะ ช่วงจังหวะแบบนี้นะคะ รถก็จะจอแจในช่วงที่แบบว่ารถจะออกซ้ายนะคะ คันนี้ก็ไม่มีการเปิดไฟเลี้ยวเลยนะคน ก็ไม่เป็นไรนะคะ เราให้อภัยเขานะคะ ถึงจะไม่เปิดนะคะ เราก็ระวังตัวเขาอยู่เหมือนกันว่าสรุปแล้วเขาจะไปทางไหนนะคะ เขาจะไปซ้ายหรือเขาจะวิ่งตรงไปนะคะ สรุปแล้วก็มาทางเดียวกันแค่นั้นเองนะคะ แต่เราก็ขับไปเรื่อยๆค่ะ ใจเย็นๆนะคะ ขับรถไปเรื่อยๆ การทำงานก็จะเป็นแบบจำเจนะทุกคน ในหน้างานของเบนก็คือแบบจำเจเลย ก็คือ งานเดิมๆนะคะ ส่งที่เดิมๆแปลกๆใหม่ๆก็นานๆทีเจอนะ วันนี้ก็เราจะไปที่แปลกๆใหม่ๆกันบ้างนะคะ แต่ก็คือเก็บภาพมาได้แค่บรรยากาศด้านนอกนะคะ ทุกคน ด้านในก็คือเก็บไม่ได้แล้วนะคะ ก็ได้แค่บรรยากาศสองข้างทางนะคะ พื้นที่นะคะ ทุ่งสุขรานะคะ ทุ่งสุขรานะ ที่แหลมฉบังนะคะ ทุกคน ก็เก็บบรรยากาศเนี่ยแหละค่ะ มาฝากกันทุกคนนะคะ ในระหว่างที่ขับรถไปนะคะ ใกล้จะถึงจุดที่จะต้องรอหน้างานมารับแล้วนะคะ ก็ทักทายสวัสดีกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ